สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ เส้นกากบาทที่เกิดขึ้น ระหว่างเส้นหัวใจและเส้นสมองของเรานั้น เรียกได้ว่านั่นคือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ผู้ที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือ ดังที่ปรากฏในภาพ มักจะมีความโดดเด่นเฉพาะตัว และเป็นความโดดเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่นๆ หลายเรื่องหลายราวในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าให้ใครฟังไม่ได้ หลายเหตุการณ์ล้วนเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย เหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ การฝันแม่นยำ ลางสังหรณ์ หรือแม้แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากมักจะเจอเหตุการณ์เฉียดตายมาหลายครั้ง การเฉียดตายนั้นดูเหมือนว่ามันจะไม่รอด แต่อยู่ๆกลับเหมือนมีปาฏิหาริย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครองให้เรานั้นรอดพ้นจากพยันอันตรายได้อย่างอัศจรรย์ อย่างไรก็ตาม สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีปรากฏอยู่บนฝ่ามือของผู้นำในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับประเทศ ผู้นำที่มีอิทธิพลด้านสื่อ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ นักโหราศาสตร์ เกจิอาจารย์ดังๆ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องจิตวิญญาณ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องศิลปะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีความโดดเด่นในสิ่งที่ตัวเองนั้นชอบ เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจในเรื่องที่ตัวเองนั้นสนใจ หากศึกษาเรื่องใดก็จะศึกษาอย่างลึกซึ้ง และผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนมาก จะเป็นผู้ที่มีสมาธิตั้งมั่น หากได้นั่งสมาธิจะมีจิตที่ตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว และสามารถที่จะพัฒนาสมาธิของตัวเองได้ก้าวหน้าเร็วกว่าบุคคลโดยทั่วไป เรื่องของสมาธิก็จะส่งผลให้เขาสามารถที่จะมีใจที่แน่วแน่ มีใจที่ตั้งมั่นในเรื่องที่จะทำ และเมื่อใจตั้งมั่น การศึกษาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็มักจะประสบความสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้าได้ดี นี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งส่งผลให้เขานั้นมีความโดดเด่น และมักจะได้เป็นผู้นำในสาขาวิชาที่เขาสนใจศึกษา ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่เชื่อว่าได้รับบัญชาจากสวรรค์ลงมาเพื่อขัดเกลาตัวเอง และเพื่อประพฤติปฏิบัติดี นำบุญบารมีที่มีมาตั้งแต่อดีตชาติ มาต่อยอดสร้างเสริมบุญบารมีต่อไป ซึ่งการที่เป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางของการสร้างบุญบารมี จึงส่งผลให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีก็จะเจริญก้าวหน้าได้เร็ว และขณะเดียวกัน หากผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ประพฤติชั่ว คิดชั่ว หรือแม้แต่พูดชั่ว กรรมก็จะสะท้อนกลับอย่างแรง ได้รับผลกรรมนั้นมากกว่าผู้อื่นถึงสองเท่า ส่วนดีที่สวรรค์ให้มา คือคุณนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง และถ้าคุณทำความดี ความดีก็จะส่งผลให้คุณนั้นมีชีวิตที่ดีได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณได้มาจากสวรรค์หรือพรสวรรค์นั้น คือ ซิกเซนส์ คือความฉลาดสติปัญญา การคาดการณ์ล่วงหน้าที่แม่นยำ หากคุณนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สิ่งนี้จะส่งผลให้ชีวิตคุณดีงามได้อย่างเร็วกว่าผู้อื่น นี่คือข้อได้เปรียบของคุณ แต่ถ้าคุณหลงทางไปในความชั่ว กรรมก็จะสนองคุณได้อย่างรุนแรงเหมือนกัน คุณคือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว ดังนั้นพึงมีสติในการดำเนินชีวิต สามสิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรที่จะประพฤติปฏิบัติ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะนำให้คุณนั้นมีสิริมงคลในชีวิต ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเรา ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่วิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสี นี่คือสิ่งที่คุณจะละเลยไม่ได้เลย เพราะมันจะช่วยให้ชีวิตของคุณนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น คำถามว่าแล้วจะนำบุญที่ไหนมาอุทิศให้ได้ทุกวัน คำตอบคือ การที่เราทำทานในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้าวของใครก็เป็นบุญ การที่เราคิดดีต่อผู้อื่นก็เป็นบุญ การที่เราสวดมนต์ถือศีลภาวนาก็เป็นบุญ นี่แหละคือบุญที่เราจะสามารถนำไปอุทิศให้กับวิญญาณ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเราได้ สวดมนต์ทุกครั้งให้อุทิศบุญและให้แผ่เมตตาให้กับสิ่งมีชีวิตทุกๆสิ่ง เป็นการที่น้อมนำจิตเราให้มีความเมตตากรุณา น้อมนำจิตเราให้ลดละเลิกความอาฆาตพยาบาทได้ เป็นการขัดเกลาจิตอย่างหนึ่ง ตามที่เรานั้นได้รับบัญชาจากสวรรค์มา นี่คือข้อที่คุณลืมไม่ได้เลย ข้อสอง ข้อมาตาปิตุอุปัฏฐานัง การดูแลบำรุงบิดามารดา ในร้อยความดี ความกตัญญูมาเป็นที่หนึ่ง นั่นคือเลี้ยงดูมารดาบิดา ปรนนิบัติท่านด้วยการให้ข้าวน้ำผ้าห่มที่นอน ด้วยการอบกลิ่นหอม ให้การอาบน้ำ ล้างเท้าทั้งสองให้ท่าน จัดว่าเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ของบุตรที่ดี โดยควรปฏิบัติตามหลักให้ครบห้าประการได้แก่ ข้อหนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ ข้อสอง ช่วยทำกิจการงานของท่าน ข้อสาม ช่วยดำรงวงตระกูลของท่าน ข้อสี่ ประพฤติตนให้เป็นผู้สมควรรับมรดก ข้อห้า และเมื่อท่านล่วงลับไป ทำบุญอุทิศให้ท่าน การกระทำตอบแทนพระคุณของมารดาบิดา ที่กล่าวมาจัดว่าเป็นการกระทำอันมีคุณค่ายิ่ง พระพุทธเจ้าเองก็ทรงสรรเสริญไว้ว่า เพราะการปฏิบัติในมารดาบิดานั้นแล บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญเขาในโลกนี้นี่เอง เขาละไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์ การบำรุงบิดามารดาในระดับสูงกว่านั้นก็คือ การนำพาบิดามารดา ผู้ไม่มีศรัทธาในคุณงามความดี ให้กลับมาตั้งอยู่ในศรัทธาแห่งคุณงามความดี ความเป็นผู้ทุศีล ก็แนะนำให้บิดามารดาตั้งอยู่ในความถึงพร้อมด้วยศีล บิดามารดาเคยเป็นผู้ตระหนี่ ก็แนะนำให้ถึงพร้อมด้วยการเสียสละ นั่นจึงเป็นการตอบแทนพระคุณบิดามารดาแบบสูงสุด ข้อสาม ข้อสุดท้ายที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะลืมไม่ได้ นั่นคือการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เพราะคุณนั้นเรียกได้ว่าเป็นลูกของเทวดา ลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อยามใดที่คุณนั้นประสบเพศภัยอันตราย คุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปคอยช่วยเหลือทุกๆครั้ง ดังนั้นอย่าลืมที่จะกราบไหว้ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านคอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ การที่เราน้อมจิตน้อมใจ บูชาให้ความศรัทธาท่าน ก็เท่ากับว่าเรานั้นเป็นผู้น้อย ขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความเอ็นดู พลังที่เราสมควรจะได้ก็จะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิหรือเจ้าที่เจ้าทาง หรือเทพองค์ใดที่เราให้ความเคารพ เทพนั้นท่านมีอำนาจมีฤทธิ์มากกว่าเรา และท่านก็เป็นผู้ที่มีศีลสูงกว่าเรา การที่เราให้ความเคารพนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะทำให้ท่านเห็นเราอยู่ในสายตา เมื่อใดที่เราเกิดความตกทุกข์ได้ยาก ท่านก็จะคอยช่วยเหลือเรา นี่คือสิ่งที่เชื่อมต่อเรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมบุญ ให้ท่านนั้นได้มีความรู้จักเรา เราก็นอบน้อมเข้าหาท่าน อย่าลืมที่จะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ บูชากราบไหว้ และก็ทำความสะอาด เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น คือสิ่งที่จะมาช่วยให้พลังของเรา มีความขลัง มีความดีงามขึ้น ท่านจะคอยปกปักรักษา คอยที่จะชี้นำเราไปในทางที่ดี บุญบารมีที่ท่านได้ปกปักรักษาเรานั้น เราจงระลึกถึงอยู่เสมอ และนอบน้อมทั้งจิตทั้งกาย ทั้งวาจา เพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้เอ็นดู ได้ดูแลเรา ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน นี่คือสิ่งที่ดีที่ท่านนั้นควรจะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่าน ชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นชีวิตที่เรียกได้ว่า เป็นชีวิตของผู้ที่มีบุญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อทำดีชีวิตก็จะดีขึ้นมากๆ อย่าหลงไปในทิศทางที่ไม่ดี หากได้หลงไปแล้ว ก็ให้รีบน้อมนำจิต กลับมาสู่แนวทางที่ดี สู่วิถีชีวิตดีๆ ดังที่เคยประพฤติปฏิบัติในอดีตชาติ สติปัญญาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี เฉียบคมเฉียบแหลม มีสมาธิตั้งมั่น สิ่งดีๆในตัวคุณนำมาใช้ต่อยอดให้เกิดประโยชน์ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านคอยดู ท่านคอยคุ้มครองเราอยู่ ดังนั้น เมื่อไหร่ที่เราทำดี ท่านก็จะยินดี ท่านก็จะส่งเสริม ขอให้คุณนั้นอย่าได้หลงไปในทิศทางที่ผิด แค่นี้ชีวิตคุณก็จะเจริญแล้ว ขอแค่ว่าตั้งมั่นอยู่ในกรอบ อยู่ในแนวทางของความดี ชีวิตของคุณก็จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา พลังชีวิตก็จะเพิ่มขึ้น ด้วยการที่เราน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สำหรับคลิปนี้ ขอให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีชีวิตที่ดีงาม อยู่ในแนวทางดั้งเดิมของผู้ที่ใฝ่ในธรรม ของผู้ที่มีบุญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ ขอให้คุณนั้นได้ตื่นรู้ และนำพาชีวิตไปในสิ่งที่ดี ไปในทางที่ดี เป็นสิริมงคลเจริญงอกงามก้าวหน้าด้วยเทอญ สาธุด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม เป็นกัลยาณมิตรกันด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ